กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันเพิ่มเติมนะคะสำหรับคุณผู้ชมค่ะที่กำลังมองหาช่องทางในการลงทุนอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะทราบข้อมูลดีๆ ครั้งนี้นะคะกันตนา Moving Mall ค่ะร่วมมือกับนิตยสาร SME ชี้ช่องรวยจัดสัมมนาพิเศษนะคะเพื่อผู้ที่สนใจแล้วก็อยากลงทุนเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง พบกับสุดยอดแฟรนไชส์นะคะ หลากหลายรูปแบบที่ลงทุนน้อยกำไรงามรวมไปถึงธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหาร ร้านกาแฟนะคะความงามรวมไปถึงแฟชั่นด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใครอยากที่จะทราบถึงทำเลทองในการลงทุนในโครงการของกันตนา Moving Mall ทั่วประเทศ ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมบอกด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะรับฟังข้อมูลการลงทุนภายในงานกันตนา Moving Mall ชี้ช่องรวย วันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะณศูนย์4อาเซียนชั้น 10 อาคารไซเบอร์เวิลด์และเฉพาะผู้ที่มางานนี้เท่านั้นนะคะ ก็มีส่วนลดพิเศษให้สำหรับการลงทุนด้วยค่ะ ใครสนใจนะคะก็สามารถสำรองที่นั่งฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าจะต้องรีบโทรไปลงทะเบียนกันที่เบอร์โทรศัพท์ 0939573887 นะคะ แล้วก็ 029336873 นั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะรับฟังข้อมูลดีๆ อย่าลืมนะ 6 กุมภาพันธ์ไปเจอกันนะคะ ตอนนี้ใครจะส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS นะคะ ยังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้ ส่งมาที่ 422-1606 นะคะ มากันที่ SMS กันต่อเลยค่ะ คุณปิยรัตน์ 2 เมษายน 2521 เวลาเกิด 17:45 น.
จ้ะ
จะย้ายเข้าบ้านใหม่ค่ะ วันไหนดี
กี่โมงเอ่ย
17:45
17:45 น.วันอาทิตย์นะฮะก็ดูช่วงท้ายรายการได้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะมีนำมาฝากกันในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นั่นนะฮะก็ดูวันมงคลที่ผมบอกกล่าวแต่ว่าถ้าวันมงคลที่ผมบอกว่าดีนั้นตรงกับวันศุกร์ให้คุณใช้วันมงคลอื่นแทนครับ
น. SMS ต่อมาค่ะ คุณแสนดีนะคะ เกิดวันที่ 9 กรกฎาคม 2522 นะคะ เวลาเกิด 7 นาฬิกาตรงวันจันทร์ ถามความรักการเงินแล้วก็โชคลาภ
จ้ะ ความรักกับเงินโดนกาลกินีสัมพันธ์ถึงทั้งคู่นะก็ช่วงนี้จนถึงวันเกิดนะครึ่งปีก็อดทนกับทั้งสองเรื่องแล้วก็หลักการทำบุญเสริมก็ถ้ามีโอกาสนะครับให้ชีวิตสัตว์เดือนละ10ตัวเนี่ยก็ขอให้ทำอย่างน้อยสักเดือนละครั้งนะและการเสี่ยงโชคนั้นก็ไม่เด่นครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะ คุณวีระ 22 สิงหาคม 2495 เวลาเกิดค่ะ 9 นาฬิกาตรงวันศุกร์ ถามการเงินหนี้สินและก็โชคลาภ
ตอนนี้อยู่ในช่วงย่าง 63 นะครับ ผมเป็นห่วงจริงๆเนี่ยคือในช่วงย่าง 64 ที่กำลังจะมาถึงนี่นะอีกไม่กี่เดือน นะครับก็คือในแง่ของสภาพคล่องเนี่ยก็จะมีปัญหาเพิ่มขึ้น นะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะต้องพยายามตัดในเรื่องของค่าใช้จ่าย ส่วนหลังวันเกิด นะหลังวันเกิดที่กำลังจะมาถึงนั้นให้ชีวิตสัตว์เดือนละ12ตัวโชคลาภไม่ดีเลยนะ ย่าง 64 นั้นพยายามอดทนให้มากนะครับ เข้าย่าง 65 ไปแล้วเกณฑ์ในเรื่องของการเงินจะปรับตัวดีขึ้นครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณรพีพัฒน์นะคะ เกิดวันที่ 14 มกราคม
จ้ะ
2534 เวลาเกิด 01:21 น.ระบุว่าเป็นวันจันทร์ ดวงปีนี้ค่ะ แล้วก็ความรัก
ก็ฟ้ายังไม่สว่างนะฮะก็ยังเป็นคนวัน อาทิตย์อยู่ นะครับ ปัตตานีเป็นสีครับถึงยังไงก็จะมีเรื่องของหัวใจมาเกี่ยวข้องสมหวังสมหวังสมหวัง
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณบุภานะคะ 7 พฤศจิกายน 2528 ค่ะ เวลาเกิด 5 ทุ่มตรงวันพฤหัสบดีถามการเงินค่ะ
ตรงกับวันพฤหัส ถูกต้องนะฮะกาลีจี้เรือนเงินก็ ของคุณเนี่ยช่วงย่าง 30นะครับก็ไปบริจาคเงินให้กับพวกสถาบันมะเร็งนะมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
SMS ต่อมาค่ะ เจ้าของ SMS เกิดวันที่ 11 เมษายน 2526 นะคะ เวลาเกิด 10:45 น.วันจันทร์ ถามโชคลาภการเงินแล้วก็คู่แท้จะเจอเมื่อไหร่
ผมดูหลังวันเกิดนะครับใกล้จะมาถึงละ ย่าง 35 นะเรื่องของความรักก่อนนะไม่ต้องรีบ 35 ลงตัวถูกใจปีนี้มีเข้ามาแต่ไม่ค่อยถูกใจแต่เป็นคนดี นะครับอันนี้สุดแท้แต่ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคปีจรย่าง 33 ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ไม่เด่น นะส่วนสภาพคล่องถ้ามีภาระหนี้อยู่แล้วเข้าย่าง 34 จึงจะดีขึ้นครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณฝนค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 3 หมายเลขเลยนะ 9346 แล้วก็ 87 ค่ะ
ใช้2เบอร์แรกนะฮะขยันหมั่นเพียรมีความสำเร็จความสงบร่มเย็นนะส่วน87ไม่เอาแม้จะเป็นคู่มิตรก็ตาม
เอาละนะมาในส่วนของจดหมายกันบ้างดีกว่า คุณพันนีนะคะ เกิดวันที่ 12 ธันวาคม 2504 เวลาเกิด 11 โมง
วันอังคาร
วันอังคารค่ะ
ครับ
บอกว่าจะย้ายที่อยู่ นะเลขบ้านทับ41ก่อนเลย
ก็ถ้าหลังใหม่ที่จะเข้าไปอยู่เป็นเลข41ก็ถือว่าเป็นเลขที่มงคลนะฮะ41เป็นเลขความสำเร็จและก็เสริมในเรื่องของสตุ้งสตังค์ด้วยจ้ะ
งานกับเงินค่ะเป็นอย่างไรบ้าง
ช่วงอายุย่าง54นี่ก็ถ่ายดีนะในเรื่องของงาน นะครับมีโอกาสขยับขยายแล้วก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ส่วนในแง่ของสภาพคล่องแน่นอนซื้อบ้านดวงก็ไม่เคยโกหกอยู่แล้วนะครับย่าง54ย่าง55เนี่ย ท้าทายนะครับวางแผนให้ดีเกณฑ์การเงินจะมีปัญหาติดขัดในช่วงเวลานี้นะครับช่วงนี้ก็หาโอกาส ถ้าไปทำบุญที่มูลนิธิโรคหัวใจ นะมากน้อยตามกำลังศรัทธาส่วนหลังวันเกิดเข้าย่าง55เนี่ยให้ไปทำทานที่โรงพยาบาลเด็ก
เอาละนะมาเรื่องงามยามดีกันบ้างค่ะ
ฤกษ์งามยามดีก็จะมีอยู่2ช่วงนะครับช่วงแรกเนี่ยก็คือปลายเดือนนี้วันจันทร์ที่26มกราคม2558วันนี้ประกอบการมงคลได้แต่ควรจะหลีกเลี่ยงการออกรถช่วงเวลาที่ดีที่สุด 14:31 น.ถึง 15 น.แต่คนที่เกิดวันอังคารควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ต่อด้วยศุกร์ที่30ครับวันนี้ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเพราะฤกษ์ล่างมีดิถีที่ดีอย่างวันสิทธิโชคแล้วก็วันลอย ช่วงเวลาที่ดีสุดก็เช่นเดียวกันนะฮะบ่าย 2:31 ถึงบ่าย 3แต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์มีวันมงคล มากอยู่นะครับเริ่มที่วันอาทิตย์ที่1เป็นวันธงชัยทางกาลโยค ฤกษ์ล่างก็เป็นดิถีที่ดีทั้งวันฟูแล้วก็ดิถีเรียงหมอน ช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับ 16:01 น.ถึง 16:30 น.แต่คนที่เกิดวันจันทร์ ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ต่อด้วยวันจันทร์ที่2กุมภาพันธ์วันนี้อัคคนิโรธตกในเขตพัทเสมานะครับแต่ทางกาลโยคเป็นวันอธิบดีซึ่งหมายถึงวันแห่งความเป็นใหญ่ฉะนั้นประกอบการมงคลได้เพียงแต่ควรจะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการอุปสมบทบรรพชารวมถึงการประกอบการมงคลในพระอุโบสถ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับ 14:31 น.ถึง 15 น.แต่คนที่เกิดวันอังคารควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ ต่อด้วยพระฤหัสบดีที่5วันนี้ประกอบการมงคลได้มี2เงื่อนไขนะครับไม่ควรออกรถแล้วก็หลีกเลี่ยงการประกอบการมงคลในป่าเพราะอัคคนิโรธตกช่วงเวลาที่ดีที่สุด 16:31 น.ถึง 17 น.พุธกลางคืนคนที่เกิดนะครับควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้จ้ะ
ก็เป็นเรื่องงามยามดีนั่นเองนะคะสำหรับในช่วงของปลายเดือนมกราคมข้ามเกี่ยวถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะแล้วก็คุณผู้ชมค่ะที่ส่ง
จ้ะ
SMS เข้ามาร่วมลุ้นกันนะคะกับหนังสือคัมภีร์มหาสัตเลขนะคะผู้โชคดีด้านหน้านี้เลยเนาะแสดงความยินดีด้วย
ไกลเลย จ้ะ
นะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะลุ้นกันเพิ่มเติมสัปดาห์หน้ายังสามารถส่ง SMS เข้ามาร่วมลุ้นกันได้อยู่นะคะก็ใครที่อยากจะไปหาซื้อก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังของทาง Miracle Channel ได้นะคะเข้าไปที่ YouTube ค่ะ แล้วก็พิมพ์ว่า Miracle Channel เว้นวรรคตามด้วยคำว่า TV Thailand นะคะก็จะสามารถรับชมรายการย้อนหลังของทาง
อืม
Miracle Channel ได้ รวมไปถึงแล้วก็คุณผู้ชมติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 8:30 น.ถึง 10 น.ตรงนั่นเองนะคะแล้วก็ก่อนจากกันไปฝากไว้สำหรับข้อคิดคติธรรม
ครับ
อย่าทะนงอดอุโอ้อวดว่าตนเก่งเที่ยวข่มเหงว่าใครเขานั้นด้อยกว่า ใช่ว่าเราเก่งทุกเรื่องแต่เกิดมาเรื่องปัญญาเราต้องไม่ดูถูกใคร เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ